ไม่ติดด้วย
อ่ะเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวมันจะดึกเกินไปวันนี้ต้องรีบกลับบ้าน โอเค โอเคอ่ะไปกินเค้กกินเค้กไหม theephee กินเค้กไหมลูก โหวตได้แล้วรู้สึกว่าจะโหวตได้วันละรอบนะวันละรอบ โหวตได้กี่ครั้งได้วันละรอบครับรอบละครั้งรอบละคะแนน ก็เหลืออีกประมาณกี่วันนะจากวันนี้24มา ถึงวันที่7ใช่ไหมก็น่าจะประมาณ10กว่าคะแนนแต่ละคน นอกนั้นก็คือถ้าเผื่อไปโหลดสติกเกอร์ก็จะได้ โหลดละ5คะแนน เดี๋ยวพี่กินกับพี่ออยก็ได้
ส่งไปเอาก็ได้5 คะแนน
อะไรนะ ซื้อให้กันก็ได้ใช่ป่ะ5คะแนน โอเค หาที่โหวตในไลน์ไม่เจอ รู้สึกมันจะชื่อ Today อะไรสักอย่างหนึ่งนะใช่ป่ะแฟน มีคนส่งลิงก์มาให้ เดี๋ยวเรากินกับเธอแล้วกันเรากินคำสองคำไม่เยอะ โอเคทุกคนแค่นี้แหละครับ ไปแล้ว เดี๋ยวไม่ให้กินช็อกโกแลตนะ เอา Star Party เพิ่งขึ้น เราควรจะอยู่ทำ Star Party ก่อนไหม มันจะเชียร์ละจะเชียร์ Star Party เพิ่งขึ้นครับทุกคนใครอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้เลย
น่ารักค่ะ
อยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะคะเลยได้จะทำ
ยา
Star Party สำเร็จตอนนี้เหลืออีก4 นาทีครึ่ง โอเคอร่อยมากลูก วันนี้ชิมแล้วเป็นไง
คิดคู หวานไหมล่ะ
เขามอง